อัปเดต ห้า โปรตีนพืชยอดฮิตสายลดน้ำหนัก สั่งมาอยู่ในนี้แล้วจ้ะ แกะกล่องสดๆร้อนๆ อยากสร้างกล้ามเนื้ออยากดูแลสุขภาพคลิปนี้จัดมาให้ ห้า ตัว เหมาะกับใครยังไง เช็คพร้อมกันจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK น่ารักทุกคนนะคะ ครึ่งปีที่ผ่านมาหลายเจ้าทยอยออกโปรตีนพืชสูตรใหม่มาเต็มเลย ขอร้องเลยอย่าออกมาเยอะเกินนะลองไม่ทันจริงๆ คือด้วยความที่เป็นสายโปรตีนมันคันมืออยากจะจิ้มลงตะกร้านึกออกไหมโปรตีนพืชเนี่ยได้รับความนิยมก็คือโปรตีนสูงแล้วไขมันก็ไม่ได้เยอะเท่าเวย์แถมบางยี่ห้อนะรวมแหล่งโปรตีนมาเยอะมากก็ได้ประโยชน์ด้านสุขภาพเต็มๆ หลังๆก็เริ่มมีวิจัยที่ชี้ว่าโปรตีนพืชเนี่ยสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้พอๆกับเวย์โปรตีนเลย คนเล่นกล้ามออกกำลังกายหลายคนกินเวย์โปรตีนแล้วท้องอืดนะเขาก็ shift มาเป็นโปรตีนพืชกัน วันนี้อย่างที่บอกไปช็อปมาห้าตัว แล้วบางตัวก็กินอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวหมองแยกเป็นสองกลุ่มให้ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่เน้นสุขภาพแบบองค์รวม ได้ทั้งลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อก็เป็นการเหมือนดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกันนะอันนี้มีสามตัว ยี่ห้อแรกเป็นของนิวทริไลท์จ้ะ อันนี้เขาเป็นนิวทริไลท์สูตรใหม่นะ เห็นไหมว่าหน้าตาเขาจะไม่ได้เหมือนสูตรเก่า ไม่ใช่ของปลอมนะจ๊ะ เพราะฉันเพิ่งได้ของปลอมมา โปรตีนมาทั้งหมดสามชนิดด้วยกันนะคะ ก็เป็นโปรตีนพืชตามรูปเลย ก็คือมีถั่วเหลืองถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวสาลี เป็นการเพิ่ม dual peptide มาสองตัวนะคะ ก็คือเพปไทด์จากถั่วเหลืองแล้วก็เพปไทด์จากถั่วลันเตา มาช่วยซ่อมแซมมาช่วยส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อ มีผงอะโลเวราหรือว่าว่านหางนะคะ ที่มาช่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารด้วย แล้วก็มีกรดอะมิโนจำเป็นครบเลยค่ะเก้าตัว บี ซี เอ เอ อยู่ในอัตราส่วนที่ดีก็คือสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ คนที่แบบอยากออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยน่าจะชอบ ไม่มีน้ำตาลแลคโตสไขมันคอเลสเตอรอลหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยจะมีสองช้อนตวง ช้อนจะเป็นไซส์นี้นะคะ ก็คือไม่ใหญ่ กิมมิคก็คือว่ามีที่ล็อกช้อนอยู่ตรงนี้จ้า อ่าให้ดูตรงนี้เห็นไหมมันจะมีแง่งออกมาคุณคุณ แล้วช้อนเขาก็คือจะมีรูตรงนี้ใช่ไหมเวลากินเสร็จก็คือเอาช้อนล็อกไปเลยนะคะ เป็นการป้องกันช้อนหายแล้วก็จมไปในนี้ คือมันก็เป็นไอเดียที่ดีแต่ส่วนตัวบอกว่ามันเป็นกระปุกเล็กมันไม่จำเป็นจะต้องทำมาแบบนี้ก็ได้นะ เสิร์ฟหนึ่งก็คือสองช้อนเนี่ยพลังงานหกสิบกิโลแคลก็ถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับตัวที่เป็น original ของเขา เป็นรสธรรมชาตินะคุณคุณไม่หวานทานง่าย แล้วก็อันนี้ไม่มีฟองทานแล้วไม่เฝื่อนคอค่ะ ราคาก็จะแรงขึ้นมากว่าสูตรเดิมเขาหน่อยนะ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะคุณคุณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท ก็ทานได้สามสิบเสิร์ฟ แอมเวย์เนี่ยเป็นโปรตีนที่กินง่ายก็จริง ข้อเสียก็คือโปรตีนน้อยต่อเสิร์ฟทำให้เวลาเรากินเราต้องกินหลายช้อน คราวนี้พอมาคำนวณเป็นราคาที่ต้องจ่ายมันก็จะจ่ายแรงขึ้น ในช่วงที่เราไม่มีงบก็อาจจะต้องกินโปรตีนอื่นเสริมเข้ามาที่มันราคาถูกกว่านี้เพื่อให้ได้โปรตีนเยอะขึ้น ไปต่อกันที่ยี่ห้อที่สองก็คือ nifta จ้ะ เป็นอีกสูตรที่หม่องชอบแล้วก็เคยรีวิวแล้วลองปักตะกร้าดูด้วยนะ ขายถล่มทลาย เพราะว่าเขาใส่โปรตีนแล้วก็สารสำคัญมาเยอะมากนะคะ เดี๋ยว recap ให้ฟัง เฉพาะแค่ part ของโปรตีนใส่โปรตีนพืชมาห้าชนิดแต่คุณถั่วเหลืองถั่วลันเตาโปรตีนจากข้าวมีผงข้าวโอ๊ตแล้วก็เมล็ดอัลมอนด์นะคะ ก็คือพืชทั้งห้าชนิดให้โปรตีนหมดเลย ใน part ของกรดอะมิโนก็มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้งเก้าชนิดเลย ส่วนกรดอะมิโนรวมทั้งหมดใส่มาทั้งหมดสิบเก้าชนิดคุณคุณ แล้วก็วิเคราะห์กรดอะมิโนมาให้เรียบร้อยอ่ะตบมือเขาหน่อย พอหม่องกินโปรตีนกินคอลลาเจนเยอะๆใช่ไหมคุณคุณอาจจะเห็นหม่องบ่นหลายคลิปแล้วแหละว่าหม่องก็เริ่มรู้สึกว่าอยากให้แบรนด์ที่ทำโปรตีนทำคอลลาเจนใส่ใจเกี่ยวเรื่องฉลากก็คือวิเคราะห์มาให้หน่อยว่ากรดอะมิโนอะไรยังไงเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเราได้อะไรบ้างถูกไหมใน part ของคนที่อยากจะเสริมสร้างเรื่องกล้ามเนื้อเนี่ย บี ซี เอ เอ เนี่ยหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยใส่มา แปดพัน กว่ามิลลิกรัมแล้วนะซึ่งอัตราส่วนของตัวกรดอะมิโน บี ซี เอ เอ เนี่ยค่ะก็เป็นไปตามรายงานที่ใช้ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อคือสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะสาย workout ทานได้ บี ซี เอ เอ ใส่มาครบยังไม่จบนะ อาร์จินีนใส่มา สี่จุดสี่หก กรัม ใส่แคลเซียมที่เป็นแคลเซียมแลคเตตมาอีกจ้าซึ่งเป็นฟอร์มที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ดีนะคะแคลเซียมไม่ใช่แค่ช่วยบำรุงกระดูกยังเป็นตัวช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยอ่ะมองอยากให้เห็นฉลากจังเลยเขา add ผักแล้วก็ผลไม้มาห้าสีรวมได้เป็นพวกวิตามินแร่ธาตุสามสิบสี่ชนิดอ่ะก็จะมีทั้งวิตามิน A บี สอง สูงก็มาช่วยทั้งภูมิคุ้มกันแล้วก็เรื่องกระดูกสายคุมน้ำหนักทั้งหลายใส่ psyllium husk มาด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนอกจากโปรตีนจะช่วยอิ่มแล้ว psyllium husk ยังทำให้คุณอิ่มขึ้นได้อีกไม่กินจุบจิบอ่ะขออนุญาตจกช้อนก่อนอันนี้หนึ่งสกู๊ปก็จะใหญ่กว่าของ Amway นะคะหนึ่งสกู๊ปสามสิบห้ากรัมให้โปรตีนทั้งหมดสิบเก้ากรัมแต่พลังงานแค่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลเองคุณถือว่าแคลน้อยถ้าเทียบกับสารสำคัญต่างๆอย่างอื่นที่เราได้เป็นสูตร non จี เอ็ม โอ นะคะไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่มีแลคโตสจริงๆเขามีสองรสนะแต่ว่าโกโก้เป็นอะไรที่หม่องชอบกินที่สุดละผงก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบที่เห็นเนี่ยค่ะละลายน้ำง่ายไม่เป็นฟองกุดหวานกำลังดีมีความกลมกล่อมตามแบบฉบับโกโก้นะคะกินง่ายอร่อยไม่เฝื่อนคอสายโปรตีนที่ไปลองโปรตีนหลายๆอย่างแล้วกินไม่ได้มาจัดเถอะ nifta กินได้อันนี้มันเป็นขนาดสี่ร้อยกรัมมันคุณราคาปกติเนี่ยจะ หนึ่งพันยี่สิบ บาทก็จะได้ทั้งหมดสิบสองสกู๊ปนะตอนนี้เหมือนจะมีโปรเหลือประมาณแปดร้อยกว่าบาทอะไปรีบตุนก็ยอมรับว่าเป็นโปรตีนที่สารอาหารครบจริงโปรตีนต่อเสิร์ฟก็เยอะเลยโอเคนะคะแล้วก็พลังงานก็ไม่ได้สูงเหมาะสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพส่วนสายออกกำลังกายกินสองสกู๊ปไปเลยจ้ารับรองช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีในวันที่เร่งรีบเนี่ยหมองก็กินเป็นแทนมื้ออาหารไปเลยนะเพราะว่าสารอาหารก็ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเขามีรสชาติให้เลือกน้อยนะก็จะเป็นโกโก้แล้วอีกอันเป็นนมฮอกไกโดฝากแบรนด์ให้พิจารณานิดนึงนะคะจะเพิ่มสตรอเบอรี่ชาเขียวเข้ามาอะไรอย่างนี้ต่อไปก็จะเป็นโปรตีนยี่ห้อ fitmeal นะจ๊ะอันนี้เป็นของกิฟฟารีนสูตรเนี้ยหมองเพิ่งจะรีวิวไปเองนะคะเป็นโปรตีนพืชจากถั่วเหลืองนะเนี่ยหนึ่งซองเนี่ยโปรตีนทั้งหมด สิบเจ็ดจุดเจ็ด กรัมมีน้ำมันทานตะวันผงมีผงถั่วเหลืองใส่ไปอีกมีข้าวโอ๊ตแล้วก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกเป็นโปรตีนที่เหมาะกับสายที่ท้องผูกเพราะว่ามีโพลีเดกโตสแล้วก็อินูลินเป็นพรีไบโอติกเนาะที่มาช่วยเรื่องแบบปรับสมดุลระบบขับถ่ายมีพวกแร่ธาตุวิตามินอีกประมาณยี่สิบสามชนิดเนี่ยค่ะที่มาส่งเสริมเรื่องสุขภาพตัว part ของ บี ซี เอ ก็ทำมาได้ดีคุณอัตราส่วนสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะตรงตามงานวิจัยหนึ่งเสิร์ฟก็คือหนึ่งซองเนี่ยค่ะทั้งหมดหกสิบกรัมโปรตีน สิบเจ็ดจุดเจ็ด แบบที่บอกนะคะอันนี้พลังงานจะสูงขึ้นมาแล้วสองร้อยห้าสิบกิโลแคลเป็นสูตรที่ก็กินแทนมื้ออาหารได้นะคะหมอแนะนำแบบถ้าใครเร่งรีบก็คือกินแทนมื้อเช้าไปตัวผงจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะกลิ่นสตรอเบอรี่รสชาติอร่อยแล้วก็ไม่ได้หวานมากคุณคุณทานง่ายนะแอบมีกลิ่นของถั่วเหลืองแบบนิดเดียวนะคะละลายง่ายค่ะอันนี้ไม่ต้องชงนานในหนึ่งกล่องแบบนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสิบสี่ซองราคาใน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทข้อดีก็คือทั้งโปรตีนแล้วก็วิตามินหลากหลายนะสามารถกินทดแทนมื้ออาหารได้หรือว่ากินหนึ่งซองแล้วก็ค่อนข้างได้ประโยชน์ที่ครบคือทั้งเรื่องสุขภาพกล้ามเนื้อลดน้ำหนักนะคะแต่อาจจะขอแต่ไว้นิดนึงนะในมุมของคนลดน้ำหนักหนึ่งซองกิโลแคลมันดูเยอะนะเพราะมันสองร้ ร้อยห้าสิบ หม่องก็เลยอยากให้สลับไปกินเป็นมื้อเช้าแทน เพราะว่าเวลาเรากินตอนเช้าเสร็จเราออกไปทำงานข้างนอก แล้วก็แบบจะได้เป็นการ burn ด้วย ต่อไปเป็นโปรตีนกลุ่มที่สอง กลุ่มนี้มาเน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อเน้นลดน้ำหนักเลย ทางด้านของสุขภาพอาจจะไม่ได้เน้นเท่ากับกลุ่มแรก คัดมาให้เป็นแบบอัปเดตนะสองตัว ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว plantae โปรตีนนะคะ อันนี้เป็นสูตร Lean Fast นะคะ เป็นสูตรที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานคุณ ใส่โปรตีนมาทั้งหมด ห้า ตัว เป็นโปรตีนพืช จุดเด่นของเขาก็คือเป็นตัว L-Carnitine ใส่เป็นตัว Acetyl L-Carnitine มา ตัว Acetyl L-Carnitine เป็นตัวมาช่วย burn นะเผาผลาญไขมัน รวมถึงสามารถลดอาการเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายด้วย ยิ่งออกกำลังกายตัวนี้ยิ่งจะช่วย burn ด้วย มีแร่ธาตุวิตามินรวมกันมาประมาณ ยี่สิบสาม ชนิด บี ซี เอ ถือว่าทำได้ดีนะคะ อยู่ในอัตราส่วน สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง คราวนี้มาดูเสิร์ฟของเขากัน หนึ่งเสิร์ฟนะก็จะเป็นช้อนแบบนี้นะคะมองว่าไซส์จะแบบใหญ่กว่า amway หน่อยแต่เล็กกว่า nifta นะหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยเวลาเรากินต้องกินสองสกู๊ปนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบแปด กรัม มีโปรตีนอยู่ สิบหก กรัม พลังงานทำได้ดีค่ะ หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคล คือถือว่าโอเคคุณคุณพลังงานไม่ได้เยอะแล้วก็โปรตีนปริมาณก็ไม่น่าเกลียด อันนี้เป็นสูตรที่คนแพ้นมแพ้แลคโตสก็ทานได้นะคะ ผงจะเป็นผงสีน้ำตาลคุณคุณเขาเป็นรสกาแฟเนาะเพราะฉะนั้นกลิ่นก็จะกาแฟมาชัดเลยไม่หวาน มันจะแอบอมเปรี้ยวนิดนึงค่ะละลายง่ายนะคะอันนี้ไม่จับตัวเป็นก้อนมองว่าสูตรเนี้ยข้อดีก็คือโปรตีนหลากหลาย ใส่โปรตีนพืชมาหลายตัว แถมก็ออกแบบมาสำหรับคนออกกำลังกายแล้วเนาะเพราะว่ามีตัวช่วยที่มาช่วย burn แล้วก็ลดอาการเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกาย ด้วยความที่ชื่อรุ่นเขาชื่อ Lean Fast เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทานแบบสองสกู๊ปเลยนะคะ กว่าที่เราจะได้โปรตีนตามที่เขาเคลม ถ้าเทียบด้วยปริมาณโปรตีนก็จะน้อยกว่า nifta แต่แคลใกล้กันนะมองมองว่าถ้า add ปริมาณโปรตีนเพิ่มมาอีกก็จะดีนะแต่มองไม่แน่ใจว่าด้วยราคามันจะดิดขึ้นไปสูงแค่ไหน แต่องค์รวมของสูตรก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ ตอบโจทย์กลุ่มคนที่ต้องการเรื่องนี้จริงๆ เขาขนาด ห้าร้อย กรัมคุณราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งกระปุกเนี่ยเขามีทั้งหมด สิบแปด เสิร์ฟต่อมาเปลี่ยนเป็นแบบพร้อมดื่มบ้าง อันนี้เป็นของตัวแอลลี่นะคะ หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แต่หาซื้อยาก คือเขาบอกว่าเป็นโปรตีนสูตรดังจากเซเว่นแต่เชื่อไหมว่าอันเนี้ยมองหาซื้อที่เซเว่นแถวบ้านไม่ได้กูเม่มาร์เก็ตที่เดอะมอลล์ก็หาไม่เจอ ใส่โปรตีนพืชมา สาม ตัวด้วยกัน มีถั่วลันเตาถั่วเหลืองแล้วก็โปรตีนจากข้าว ความดีงามก็คือเป็นสูตรที่ใส่ เอ็ม ซี ที oil มามาเพิ่มการเผาผลาญ ใส่พรีไบโอติกอย่างอินูลินมาด้วยนะตั้ง หมื่นสองพัน แล้วก็พวกวิตามินแร่ธาตุอีกประมาณ สิบเก้า ชนิดค่ะ ก็ถือว่าทำได้ดี หนึ่ง ขวดเนี่ยเขาให้โปรตีน ยี่สิบห้า กรัม แต่พลังงานก็แอบแรงอยู่เพราะว่าทั้งขวดเนี่ย สองร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ บางคนอาจจะกินแทนเป็นมื้ออาหารแบบจบๆไปเลยก็ได้ ไม่มีส่วนผสมของนมไม่มีเคซีน แล้วก็ไม่มีแลคโตสนะคะ อันนี้คือออกแบบมาเพื่อความสะดวกเลย เป็นแบบชงพร้อมดื่ม เราไม่ต้องมานั่งเขย่า shake เองนะคะ ง่าย สายกล้ามก็ทานเป็น post workout เลยก็ได้นะคะ จบหมองพยายามหานะ แต่หมองไม่เห็นปริมาณ บี ซี เอ เอ เลยอะจริงๆอยากให้แบรนด์แบบช่วยระบุมาที่ข้างฉลากด้วยนะ มันจะง่ายต่อการตัดสินใจ อันนี้คือคอมเมนต์แบบจริงจังเลยนะ เพราะว่าด้วยหลายๆอย่างเหมือนออกแบบมาเพื่อคนออกกำลังกายลดน้ำหนักอะค่ะ ควรจะบอก บี ซี เอ เอ นะคะ หนึ่งขวดเนี่ยราคาไม่แรงคุณ สี่สิบเก้า บาท จบไปแล้วสำหรับรีวิวโปรตีนทั้งหมด ห้า ตัวในวันนี้ คุณคุณกินสูตรไหนอยู่อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันนะ มองอยากจะเห็น feedback ว่าเออกินสูตรไหนเราได้ผลยังไงบ้าง หรือใครที่อยากลองสูตรไหนก็มาคอมเมนต์เมาท์มอยได้ค่ะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้คนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยามองไปแล้ว